เชิญองค์ชเวลอง เสด็จตรวจไพร่พลทหารออกสู่สนามรบพระพุทธเจ้าค่ะ
ชมบทบาทการไร่รำตรวจพลพม่าจากพระเอกศรรามครับพี่น้อง
เป็นพระเอกผู้สร้างสรรค์ผลงานด้านหน้าเวที ไม่ว่าจะเป็นการร้อง การรำการแสดง เป็นพระเอกที่ครบเครื่อง น่ารัก ยิ่งดูยิ่งเพลิน ยิ่งดูยิ่งชอบ ยิ่งดูยิ่งหล่อ ยิ่งดูยิ่งน่ายืมตังค์ แต่ตอนนี้หมดโควต้าแล้วเขาบอกให้ใช้ที่เหลือให้หมดก่อน
เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ล่ะ
ไม่กี่แสนหรอก รักหัวหน้าครับ ไม่ว่าลุงน้องต้องการสิ่งใดหัวหน้าหาให้ทุกสิ่งอย่าง ย้อนกลับไปเมื่อโควิด
เป็นยังไง
ลิเกแย่ขายของก็ขายไม่ค่อยดีขายไม่ค่อยได้
เออ ใช่
ไอ้เบลบากหน้าพาลูกเมียไปหาหัวหน้าที่บ้าน ขอกู้300,000ครับ
แล้วว่าไงอ่ะ
โอนให้แบบไม่คิดอะไรเลย
โอ้โห
น้ำตาจะไหล
เออ
ผมก็จะกลับบ้านและได้เงินก็พอจะกลับบ้านเปิดประตูศรรามเรียกเบลเบลเบล
ว่าไง
อย่าลืมจอดรถทิ้งไว้นะ ก็เลยต้องจอดรถทิ้งไว้หัวหน้าแล้วก็เอาเงินมาถ่ายรถคืน หยอกหยอกครับอันนี้หยอกหยอก เป็นพระเอกที่แข็งแรง อดทน ไม่สนคำนินทาดูถูก เหนื่อยแค่ไหนก็ไม่เคยบ่น อึดจริงๆ
ศรรามอ่ะ
ครับ กลางวันร้องเพลงครับรับงานอีเวนต์ ตอนเย็นถ่ายรายการ ตกกลางคืนเล่นลิเก เล่นลิเกเสร็จ ไม่นอนครับนั่งเครื่องบินไปไหว้พญานาคต่อ แล้วก็ย้อนกลับมาเล่นลิเก ไม่หลับไม่นอน ไม่รู้จังเหน็ดจังเหนื่อย ไม่รู้เขากินอะไรเข้าไป แต่เขาก็ไม่โทรมครับ
ว้าว
แต่ที่ผมโทรมเนี่ยผมบอกตรงๆเลยนะ ผมมีอะไรกับเมียครับ
เฮ้ย จะบ้าเหรอพูดอย่างนั้นอ่ะ
เรื่องจริงครับ ผมเนี่ยโทรมนะ ไอ้แก้วเนี่ยออร่าพุ่งมากเลยครับ ผมว่าจะหยุดทำและรักษาตัวเอง โทรมไม่โทรมดูพี่ผมเนี่ยหนังตาหย่อน ปีนี้หนังตาหย่อนครับโบท็อกเข้าไม่ถึง
พูดมา
ทำเหมือนกันนะ แต่น่าเสียดาย ไม่ใช่น้ำเพชร
ว้าวไม่เกี่ยวกับเจ้าเลยพูดมามึงหน้าเขือนคอจัง อ๋อ